ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว กรมการขนส่งทางบก เปิดบริการจัดทำใบขับขี่ถูกกฎหมาย ผ่านเพจวรัสยา อย่าหลงเชื่อติดต่อไป เนื่องจากกรมการขนส่งทางบก ไม่มีบริการรับทำใบขับขี่ผ่านช่องทางออนไลน์ หรือสื่อโซเชียลใดๆทั้งสิ้น ซึ่งแปลว่าเพจวรัสยา จงใจแอบอ้างสร้างเพจปลอมมาหลอกลวงประชาชน จึงขอประชาชนอย่าให้ข้อมูลหรือโอนเงินไป หากต้องการทำใบขับขี่หรือต่ออายุใบขับขี่ ต้องมาดำเนินการที่กรมการขนส่งเท่านั้น และหากพบเห็นการประกาศรับทำใบขับขี่ออนไลน์ ขอให้รู้ไว้เลยว่า เป็นมิจฉาชีพแน่นอน โดยประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสผู้กระทำผิดมายังกรมการขนส่งทางบกได้โดยตรง หรือโทรสายด่วน หนึ่ง ห้า แปด สี่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรวจสอบโดยกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม เพจรับทำใบขับขี่ออนไลน์ระบาดโปรดอย่าหลงเชื่อ